สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่น โหมดทั่วไปนะครับ ก็เลยสองคนไปแล้วนะครับเพื่อนผม ไปก่อนนะ ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ เชิญมาได้ครับ เชิญมาได้ครับ ชื่อ ตอนนี้ผมสร้างแข่งนะครับผมไม่ได้ เพิ่งสร้างไม่กี่วันนี้เองครับ ถ้าอยู่ก็อยู่ก็ทำได้ครับ ทำได้ครับเอง แล้วอีก สอง เมื่อไหร่มันจะได้ครับทุกคน <coughs> โทษโทษโทษนะครับทุกคน <coughs> ไม่รู้เป็นไรนะ เดี๋ยวเข้าเกมเดี๋ยว โอ้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ใครเล่นกับผมก็แอดมาได้ครับก็เป็นจำกัดแรงเลย
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
ถ้าเกิดทางน้องเกินไปก็ต้องเล่นกับไม่
I promise.
ต้องแสดง ก็ต่อก็ต่อ ถึงจะเล่นกับน้อง แสดงบอลสักหนึ่งก่อน
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ก็คือถ้าแบบไม่บอลสายก็คือแบบ ถ้าเข้ามาไม่พุ่งเลยอันนี้มันก็จะแบบ เออ
ได้ปืนแล้ว
ก็คือแบบแอดเพื่อนมา มันก็จะแบบ โอเคไหมเฉยๆเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอ้ย ไม่ได้ เพื่อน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 ไม่ต้องชุบ อ้าว เอ้ย ชุบกันดี
ขอบคุณนะ
ระวังระวัง อย่าอย่าอย่า โอ้ ตัวตัวเมื่อกี้ผมตัวเต็งตัวเต็ง ตัวตัวเมื่อกี้ตัวเต็งตัวเต็งเลย ผมแบบมาอัดคลิปเธอได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับ แบบยังเล่นไม่ค่อยเก่งมากนะครับ คือแบบยังเล่นไม่ค่อยเก่งเลยนะครับผม เดี๋ยวก่อนเพื่อนเราเจอเพื่อนเราเจอเพื่อนเราเจอ เพื่อนเราเจอ เพื่อนเราเจอนะครับ ตัวนี้ก็ใส่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ซ้าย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  โอ้โห ไอวอลเกลียดจริงๆเลย เฮ้ยทุกคนครับ ผมเกลียดไอวอลอยู่ระดับหนึ่ง แบบตอนแบบยิงจะตายแล้วอ่าไอวอลยิงจะตายแล้วไอไอ ตาย ตายออกไปนะไม่มียา อ้าวไม่ตาย หัวด้วยนะ โอ้เกมดี เกมดี ยิงหัวไม่เตะ ไอ้ที่ โอ้ไอวอลอีกแล้ว เกลียดจริงๆเลยเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แกจริงแล้ว
Wipe out.
เนี่ยไอตัวนี้ ไอตัวนี้เป็นไอตัวนี้เป็น เกือบ เกือบแล้วไอตัวนี้เป็นนะ โหไอตัวนี้เป็นเล่นอย่างยากอ่ะโอ้ วิ่งหมดทั่วไปเนี่ย ไอตัวนี้เป็น ไอตัวเมื่อกี้เป็นอ่ะตัวเต็ง ตัวเต็งโอ้โห เมื่อกี้โคตรเต็งอ่ะโอ้โห เบียบเต็งจัด เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ้าวทำไมมันอย่างนี้อ่ะ มันขึ้น
Double kill.
ใครมา ไม่มียาด้วย มันต่อเยอะจะตาย ว้าว เจ็บมากเลยอ่ะ สองคิวเองเพื่อนเราได้หนึ่งคิวเพื่อนหนีไป เพื่อนเราใส่บวกนะ ดูดิวิ่งอย่างเร็วเลย วิ่งอย่างเร็วเพื่อมาเก็บคิวเนี่ย เพื่อนซุปก้อน ซุปก้อน คอมเมนต์มาได้นะว่าผมยังว่าผมตามคลิปอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะคะว่าอยากให้ผม น้ำพริกอร่อยนะครับ เพื่อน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 ไปชุบ เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอเค โอ้ โหโทรศัพท์ของ
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
ค้างเลย
I promise.
โทรศัพท์แบบเล่นกากาเลยแบบแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลแบบโอ้โหแอปเปิล โอ้ทุกคนจะเป็นคนอย่างนี้ แบบโทรศัพท์ที่มันแบบโอ้โห พ่อซื้ออะไร โทรศัพท์ขึ้นแบบโอ้โห แอปเปิลกากา โอ้โหโทรศัพท์ขึ้นแบบเออ โอ้โห กระสุนหมอมีด้วย
ไปที่คลังแสง
เอส เค เอส เอาไว้ล่างหัว ไม่รู้จะล่างหัวได้เปล่า ดีนะ ที่โดดลงมามี มีมีแบบกระเป๋าสองนะดีนะ ถ้าเมื่อกี้โดดมาไม่มีเมี่ยวโค ร้ายเลยต้องขึ้นไปเอาใหม่นะ โอ้ยแล้วโค้ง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  แล้วทุกคนโค้งเลย ผมอาจจะเสียงเบาหน่อยนะครับทุกคนจะได้แบบเออยินผมพูดบ้างนะ เอ๊ะกระสุน กระสุนลูกซองนี่หว่ามองยังไงเป็นเป็นกระสุน เอ็ม จี วะ เอ๊ะตกอย่างแล้ว ทำไมคุณพ่ออยากไปอะครับ มา มาเขตเขตวิมาสกิไม่มีเลยอ่ะตรงนี้มาสกิ โอ้ไม่น่าจะมีมั้ง เสียงเสียง โอ้โห ขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ เอามามาไอไอไอเป็นนะตัวนี้เป็นนะตัวนี้เป็นนะ ดูถูกดูถูกไม่ได้นะดูถูกไม่ได้นะ เป็นเป็นเป็น ได้ยินเสียงวิ่งไปยังวะ ยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจ คาราเปาโอเค เปลี่ยน มันน่าจะไปแล้ว มันไปจริงนะ เดินแบบหาไม่เจอเลย <coughs> มันน่าไปจริงแล้ว เพื่อนเราอยู่ไกล ฮะ ตายเบื่อ พูดไม่ต้องกัดกรรมว่าเพื่อนเราอยู่ไกล ตายปุ๊บเลยนะครับทุกคน ช่วยเพื่อน โบกตัง โอ้โหเหลือร้อยนึงนะ ซื้อได้แค่กระสุน เฮ้ยทุกคนเอาโน่มามายันลืมดูแผนที่
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เอาเพื่อนถ้าเราเสี่ยงนะ เพื่อนอย่าเสี่ยงดีกว่านะ
ของอยู่นี่
ตอนนี้เพื่อนมีของดีมาก เพื่อนฉันขอด้วย ฉันขอด้วย เพื่อนฉันขอด้วยตีกระสุนก่อน คุณสุดท้ายมันจะได้เป็นจุดหายใจ โอ้ยตามันจะได้เป็นตัวอะไรครับผม
พบศัตรูแล้ว
เสียงมา
skill ค้นหาและทำลายเลย
Triple kill.
ดับเลยดับเลยดับ ไม่สนใจกันละ เอ๊ะ มาหลายทิศเหลือเกิน โอเค มาหลายทิศเหลือเกินเนี่ย มาหลายทิศเกิน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เกือบตาย โอ้โห เกือบหลับไปก่อนเลย เกือบหลับตอนนี้เกือบหลับ
skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้โห ตายเบ้อ โอเคนะครับทุกคน ผมก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวผม ไม่ใช่อีกคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ